สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก นีน่าบิวตี้เวิล์ด ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้เห็นภาพ Selfie นีน่าไปตั้งหลายภาพแล้วนะคะ ก็ขอ in trend กันนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สาวๆ หรือแม้กระทั่งหนุ่มๆ ทุกคนนะคะ ก็ in trend กับการทำ Selfie ก็คือถ่ายรูปตัวเอง ไม่ว่าจะลงทั้ง ไอ จี ลงทั้ง Facebook ต่างๆนะคะ และที่สำคัญไม่แพ้กันเนี่ยเชื่อว่าคนที่ถ่าย Selfie เนี่ยก็คงไม่ไหวที่จะต้องใช้แอปถูกไหมใช้แอปทำให้หน้าเนียนคือหน้าแบบดู bright ดูเนียนไม่มีสิวบางคนก็ทำให้ผอมลงด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแอปพวกนี้มันก็เป็นเทคโนโลยีที่ดีนะ แต่ที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ ถ้าจะเจ๋งกว่านั้นนะ คือพวกเราเนี่ยจะต้องถ่ายรูป Selfie ได้มั่นใจโดยที่ไม่ใช้แอปนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเนี่ยจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เขาโปรโมทแล้วก็เคลมว่าการใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเวลาเราถ่ายรูป Selfie เราเนี่ยเราไม่ต้องใช้แอปเลย หน้าเราก็จะแบบเนียนใสแล้วก็สวยเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่ง Product ตัวที่น่ากำลังจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ตริงเป็นของ The Body Shop นะคะ ชื่อ Product นะคะ ชื่อว่า All in One Instablur นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของแบรนด์ค่ะ ตัวนี้ถามว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วมันคือ primer นั่นเองนะคะ ซึ่งมีวิธีใช้สองแบบเดี๋ยวน่าจะมาบอกนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือคุณสมบัติของมันมี ห้า ประการ คือมีประสิทธิภาพ ห้า ประการหลักนะคะ อะไรบ้างอันแรกนะคะคือช่วยควบคุมความมันให้กับใบหน้าเราได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ สองนะคะก็คือช่วยอำพรางพวกรูขุมขนต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้น่าเองก็มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างเนาะ สามนะคะคือช่วยปกปิดสิวได้ด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยนีน่าก็มีสิวนะคะ เดี๋ยวจะมาลองทาให้ดูนะคะ ประการที่สี่นะคะคือช่วยเกี่ยวกับปกปิดเม็ดสีหรือพวกรอยดำรอยแดงต่างๆนะคะ ให้ดูลดเลือนลงนะคะ แล้วก็ประการสุดท้ายนะคะก็คือช่วยให้เวลาเราเมคอัพเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัว primer ตัวนี้เนี่ยคือมีคุณสมบัติแบบเต็มที่มากเลย ห้า ประการนะคะ อย่างที่น่าบอกไปตอนต้นนะ เราสามารถถ่าย Selfie ตัวเองได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งแอปอีกต่อไปแล้วค่ะงั้นตอนนี้นะคะเรามาดูตัว texture ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่าตัว instablur ตัวนี้เนี่ย texture มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวบีบให้ดูเลยนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย ตัวเนื้อ primer นะคะ จะมีลักษณะค่อนข้าง ไม่ได้เป็นครีมเหลวๆเหมือน primer ทั่วไปปกติที่เราเคยเห็นกันนะคะ แต่ว่าจะมีความแห้งเล็กน้อย แล้วก็เวลาทานะคะ จะรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นแป้งไปในตัว เพราะว่ามันมีส่วนผสมของแป้งด้วยเวลาเราทาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะแห้งเป็นแป้งเลยค่ะ แล้วก็จะไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของวิตามิน อี นะคะ แล้วก็ marula oil ที่จะช่วยบำรุงให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื่นด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาทาออกมาแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ที่ที่บีบออกมา เนื้อมันจะแบบแห้งๆ จะดูเหมือนขุยๆนิดนึงเนอะ แต่ว่าเวลาทามาแล้วปุ๊บ มันก็จะเป็นแป้งเป็นอย่างนี้ไปเลยนะคะ เนียนเข้ากับผิวไปเลยนะคะ แล้วเมื่อกี้ที่นีน่าบอกว่าเจ้าตัว instablur ตัวนี้เนี่ยมีวิธีการใช้ทั้งหมด สอง วิธีนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือเป็น primer ใช้ลงทั่วใบหน้าโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้าเลย ก็จะเป็นลุคแบบ Make up no make up ก็คือจะเป็นลุคธรรมชาติสุดๆ ก็คือแค่ให้ผิวหน้าเราดูเนียนเรียบสวยงามก็พอแล้วนะคะ ส่วนวิธีที่สองค่ะ คือการใช้เป็นเหมือน base หรือ primer นะคะ ไว้สำหรับลงก่อนที่เราจะแต่งหน้า วิธีนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เมคอัพเราติดทนนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราลงแป้งหรืออะไรเงี้ยติดหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะช่วยสามารถอำพรางพวกรอยสิวแล้วก็รอยแดงรอยดำต่างๆ ก่อนการแต่งหน้าได้อีกด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าค่ะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะโอเคค่ะ งั้นเรามาลองตัว instablur ให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวนี้น่าจะลองให้ดูครึ่งหน้าด้านนี้เนาะที่มีสิวด้วยนะคะ จะได้เห็นว่ามันสามารถช่วยปกปิดได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ เริ่มเลย เมื่อกี้ที่ให้ดูไปแล้วเนาะว่า texture ของมันนะคะ ก็จะเป็นออกแนวแบบ แห้งๆนิดนึงนะคะ เป็นลักษณะแบบ เป็นเนื้อหยาบๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะลงเลยด้านนี้นะคะ วิธีแรกในการใช้เมื่อกี้ที่น่าอธิบายให้ฟังเนาะก็คือลงให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ มันก็จะช่วยควบคุมความมันให้กับใบหน้าเราอะนะคะ แล้วก็ ทำให้อำพรางพวกสิ่ง รอยแดงรอยดำรอยสิวต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าเพิ่มก็จะเป็น makeup no makeup ไปอะเนาะ วิธีการทานะคะ ปกตินี่นะก็จะทาให้ทั่วใบหน้า แล้วก็แบบใช้วิธีการแบบวน ตัวนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นเนาะว่าน่ามีแบบ รูขุมขนค่อนข้างกว้างนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยอำพรางได้พอสมควรเลยอ่ะอันนี้นะคะอันนี้นะก็ทาไปแล้วครึ่งหน้านะคะ เป็นไงบ้าง คือสำหรับนีน่าเองนะ ถ้าตอนนี้นะมองนะน่ารู้สึกว่า พวกรอยสิวอะไรประมาณเนี้ยยังไม่เห็นผลชัดเท่าที่ควร แต่สิ่งที่น่าเห็นได้เลยทันทีนะคะ คือความ matte ของใบหน้า คือแบบหน้าด้านเนี้ยถ้าใครลองสังเกตจะมีความมันเงาอยู่ ส่วนด้านนี้เนี่ยที่เวลาทาเจ้าตัว instablur ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าใบหน้าเนี่ยจะ matte ขึ้นแล้วก็เหมือนควบคุมความมันได้มากขึ้น ส่วนเรื่องรูขุมขนนะคะนี่นะว่าช่วยปกปิดได้ประมาณหนึ่งนะคะ ได้ปกปิดได้เล็กน้อย แต่ว่าพวกรอยแดงรอยดำอาจจะต้องใช้การแต่งหน้าช่วยเพิ่มเติมนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยช่วยให้การแต่งหน้าง่ายขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีในการที่เราลงก่อนการแต่งหน้านะคะ งั้นเดี๋ยวนี้ไปลงอีกฝั่งหนึ่งก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาแต่งหน้ากันนะคะ ว่าพอแต่งหน้าออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะนีน่าก็ลงตัว instablur นะคะ ทั่วใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวนีน่าจะขึ้นภาพ before ให้ดูตรงนี้เนาะ เปรียบเทียบกันเนาะว่า before กับ after นะคะ ดูออกไหมว่าแบบหน้านีน่าตอนนี้เนี่ยคือยังไม่แต่งหน้าอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ แค่ลงตัว instablur อย่างเดียวนะคะ ก็จะได้หน้าที่มีความ matte มากยิ่งขึ้น คือปราศจากแบบพวกความมันต่างๆนะคะ แล้วก็ยังทำให้รูขุมขนนีน่านะคะ กระชับมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวนีน่าเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเนาะ จะเป็นลุคธรรมชาตินะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Makeup Look สบายๆ Everyday Look ของนีน่าในวันนี้นะคะ ซึ่งตัวช่วยสำคัญเมื่อกี้ที่นีน่าลงไปแล้วนะคะ ก็คือ The Body Shop All in One instablur ตัวนี้นะคะ ซึ่งเมื่อกี้นีน่าลองลงให้ดูแล้วก่อนที่จะ Make up ด้วยซ้ำนะคะ ว่ามันสามารถช่วยอำพรางรูขุมขนนีน่าได้จริงนะคะ แล้วก็ช่วย ลดความมันบนใบหน้าของนีน่านะคะ และเมื่อเราได้แต่งหน้าเต็มๆดีๆแล้วนะคะ ลงแป้งทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ หลังจากลงตัวนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นว่าหน้านี้นั้นเนียนมากๆนะคะ ดูสิว่ารูขุมขนถูกอำพรางไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะสิวเม็ดใหญ่เจ้าปัญหาเม็ดนี้นะคะ เมื่อกี้ที่มีอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ถูกอำพรางไปเรียบร้อยนะคะ ด้วยความที่มี primer ตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ เป็นตัวช่วยสำคัญมากๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะช่วยคุมมันตลอด สิบสอง ชั่วโมงด้วยนะคะ งั้นตอนนี้ค่ะทาง The Body Shop นะคะเขาก็จะมีแบบแคมเปญให้เราได้ร่วมสนุกการถ่าย Selfie กันนะ แล้วเขาก็จะมีแบบ trick สำคัญสาม trick สำหรับการถ่าย Selfie นะว่าถ่ายออกมายังไงถึงจะสวยถึงจะน่ารักนะคะ โดยวิธีแรกค่ะ การถ่าย Selfie นี่ว่าสาวๆคงรู้อยู่แล้วมั้ง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะ การถ่าย Selfie ให้สวย อันแรกคือถ่ายจากมุมสูงค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ เพื่อให้หน้าเราเนี่ยดูเรียวแล้วก็ดูเล็กนะคะ ถ่ายกันจะๆอย่างนี้เลยดีกว่า มุมสูงนะ ถ่าย หนึ่งสอง วิธีที่สองค่ะ วิธีที่สองเนี่ยอาจจะต้องอาศัยคนช่วยนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าที่บ้านใครมีไฟเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถช่วยได้นะคะ วิธีที่สองค่ะ คือการมีไฟนะคะ อยู่ด้านหลังค่ะ เขาเรียกว่า backlight นั่นเองนะคะ การที่เรามีไฟหรือว่าฉายไฟอยู่ด้านหลังเนี่ยมีไฟอย่างนี้นะ อยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะทำให้หน้าของเราดู bright ขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอผู้ช่วยนิดนึงนะคะ ปุ๊บ นี่เห็นไหม โอ้ยมีมือมาช่วยนะ เราก็จะเห็นว่าแบบหน้าเราเนี่ยก็จะ bright มากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวถ่ายเลย หนึ่ง สอง แล้วก็ทริคที่สามค่ะของ The Body Shop ในการถ่าย Selfie นะคะ คือการเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด คือเราจะมี gesture การโพสที่เป็นแบบในรูปแบบเราเองมากที่สุดค่ะ โอเค อันนี้เนี่ยไม่จำกัดนะคะ ใครอยากได้ท่าแบ๊ว ใครอยากได้ท่าเซ็กซี่ ใครอยากได้ท่าแบบ glam ได้หมดนะคะ นี่ก็ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งมีมือปิดไว้นะคะ ทั้งแบบโอเคอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะแบบมีความคิดสร้างสรรค์ทำมืออะไรยังไงนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดเห็นไหมอะว่าถ้าหน้าเราเนี่ย perfect โดยที่ไม่ต้องใช้แอปนะคะ มันก็ perfect แล้วอะดูดิ คือมีความเป็นธรรมชาติสูงนะคะ โดยที่ ไม่ต้องพึ่งแอปใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่าลืมถ่ายกันนะ อย่าลืมนะว่า no retouch นะคะ no app ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้ตัว instablur ตัวเดียวเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราได้ retouch หน้าของเราไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่างที่เมื่อกี้นี้นะบอกว่าคุณสมบัติหลักหนึ่งข้อของตัว instablur ตัวนี้เนี่ย คือสามารถช่วยควบคุมความมันได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ วันนี้เนี่ยตอนนี้นี่นะแต่งหน้าในตอนเช้านะคะ เดี๋ยวนี้น่าจะออกไปข้างนอกไปทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็ได้ออกแดดด้วย แล้วเนี้ยสัญญาว่านี่นะจะไม่เติมแป้ง จะไม่ซับมัน จะไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้ว สิบสอง ชั่วโมงผ่านไปเนี่ย นีน่าจะกลับมาถ่ายหน้าของนีน่านะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกันว่าหน้านีน่าเนี่ยจะมีความเรียบเนียนแล้วก็กลับมาในสภาพแบบนี้ คงสภาพได้แบบนี้มากน้อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวนี้น่าจะกลับมาให้ดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ผ่านไปแล้วนะคะ นี่น่าจะเวลาอาจจะไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงเป๊ะ แต่ว่าประมาณ สิบ ชั่วโมงได้นะคะ ผ่านไปนี่น่าออกไปข้างนอกไปทำนู่นทำนี่ ตอนนี้กลับบ้านมาแล้วก็ถ่ายคลิปเลยนะคะ ยังไม่ได้เติมแป้งยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค คือความมันเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ รอยสิวอาจจะเห็น เยอะขึ้นกว่าตอนแรกหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็อาจจะมีตรงเลอะตรงขอบตาบ้าง แต่ตรงนี้น่าจะเป็นเพราะ ตัวมัสคาร่านะคะหรืออายไลเนอร์แต่ความมันบนใบหน้าแล้วก็ความ matte บนใบหน้าเนี่ยจริงๆน่าจะพูดว่าแทบแบบ เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะคะ อาจจะมีนิดนึงเป็นความมันที่แบบดู dewy ดูแบบ in trend นะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของเจ้าตัวตัวนี้นะคะ All in One Insta Blur เนี่ยนีน่าขอพูดว่ามันควบคุมมันได้ดีจริงๆ ตัวนี้คือแบบลงก่อน makeup ปุ๊บคุมมันได้สุดยอดเลยนะคะ วันนี้เห็นแล้วก็ที่สำคัญลองดูดิไม่เป็นคราบด้วยอะ แล้วก็ไม่ตกร่องรูขุมขนนีน่าเลยนะคะ ช่วยอำพรางรูขุมขนแล้วก็ไม่ตกร่องด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ปริมาณสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามารถซื้อในช็อปใน The Body Shop ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ด้วย result ที่น่าได้รับนะนี่นะขอสรุปว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ ถ้าใครหลายๆคนกำลังมองหา primer ที่คุมมันได้ดีนะคะ แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างแบบนี้นะนะคะ จะใช้ได้ดีเลยทีเดียว ส่วนเรื่องเอ่อรอยสิวอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์หลังจากตัวนี้นะคะ มากดซ้ำทับนะคะ จะได้ลุคที่ดูแบบ perfect มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครหน้าดีอยู่แล้ว แต่ว่ามีปัญหาเรื่องความมันเนาะ สามารถทาเจ้าตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลย แล้วก็อาจจะเขียนคิ้วทาปากนิดนึงนะคะ อยู่เลยเป็น makeup no makeup แบบธรรมชาตินะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับอยากรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้นะคะ สามารถเข้าไปได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะ บอดี้ช็อป ที เอช นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยจะมีข้อมูลผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยนะคะของ The Body Shop ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนีน่าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ติดตามนีน่าได้ทาง Facebook นะคะ Instagram หรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ninabeautyworld ดอท คอม ได้เลยนะคะ วันนี้นีน่าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ